ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ดัง พันกร ถอยรถหรู ผู้บริหารมอบเองถึงบ้าน โชว์เลขทะเบียนชัดๆ เป็นอีกหนึ่งนักร้องที่มากความสามารถที่เพิ่งจะสร้างความฮือฮาให้แฟนคลับสำหรับดัง พันกรที่หลายคนฮือฮากับชื่อสหัสกร พรพันธ์ศรีวิไลไทยประเสริฐ ที่คิดว่าเขาเปลี่ยนชื่อแต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงชื่ออัลบั้มเพลงที่จะมีเพลงใหม่ ก็เลยเอาชื่อไปให้พระตั้งจึงออกมาเป็นชื่อนี้นั่นเองค่ะ ล่าสุดนอกจากชื่อจะปังแล้วงานและเงินปังมาก ถอยรถหรูป้ายแดงมาส่งให้ถึงบ้านวันที่ ยี่สิบหก มกราคม โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพประธานบริหาร บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ประเทศไทย ได้เดินทางมาส่งมอบด้วยตนเองกับ The New บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้า Series พร้อมกับโพสต์ภาพถ่ายรูปคู่ชิลๆกับรถใหม่ป้ายแดง แต่งานนี้สายเสี่ยงทายก็ไม่พลาด ส่องเลขป้ายทะเบียนสวยๆกันเพียบเลยล่ะค่ะ